กราบนมัสการ พระครูสุวิชานธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดเกาะขวาง คณะวิทยากรจาก สถาบันพลังจิตตานุภาพ ของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณ วชิโรดมหลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินทโรสาขา ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพยาวิสุทธิ วิสูตรโกษาจันทบุรี คณะครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับ เชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในกิจกรรมค่ายคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนวัดเกาะขวางสังวาลราช รังสรรค์ในวันนี้ ขอขอบคุณผู้ที่รับผิดชอบ งานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐและคณะครูทุกท่านที่ได้ร่วม กันจัดสถานที่และเตรียมความพร้อม นักเรียนในกิจกรรมค่ายคุณธรรมในครั้งนี้ โดย ได้นำนักเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าค่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก ในวันนี้ขอนมัสการขอบพระคุณพระครูสุวิชานธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดเกาะขวางที่ได้ เอื้อเฟื้อให้ความอนุเคราะห์ สถานที่ศาลาทำบุญเพื่อ ใช้ในการอบรมในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณคณะวิทยากร จากสถาบันพลังจิตตานุภาพ ของสมเด็จพระญาณวชิ โรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโร สาขา ยี่สิบ ศูนย์สมาธิพระยาวิสูตรโกษา จังหวัดจันทบุรี ที่ได้ ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นวิทยากรในวันนี้ ขอให้การ เข้าค่ายคุณธรรมครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการเข้าค่ายคุณธรรม ของนักเรียนณบัดนี้ขอบคุณครับ
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดเกาะขวาง สวัสดี ท่านผอ.พรสิทธิ์คำรอดนะครับ และคณาจารย์โรงเรียนวัดเกาะขวางทุกท่าน รวมทั้งอาจารยสา จากศูนย์สมาธิพระยาวิสุทธิโกษาจังหวัดจันทบุรี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนครับในนี้ใครชอบเรียนภาษาอังกฤษยกมือขึ้นใครชอบเล่นฟุตบอล ก็เยอะนะฮะตะกร้อ เอานะครับ แล้วพวกเราอยากอยากทำในสิ่งที่พวกเราชอบชอบเนี่ยดีขึ้นไหมครับ อยากอยากใช่ไหมฮะ วันนี้แหละครูจะมาสอนวิธีที่จะทำให้พวกหนูทำสิ่งที่พวกหนูชอบนะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้น วันนี้ให้พวกหนูตั้งใจว่าคุณครูทั้งหลายจะมาสอนวิธีทำอย่างไรให้พวกหนูทำสิ่งที่ตัวเองชอบได้ดีขึ้น ให้ตั้งใจเรียน ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
หย่อนลงไป ไปที่สาม อ้าวถึงแล้วเร็วเร็วเร็ว
ได้คิดได้วางแผนกันบ้างไหม
ผ่านร้อนผ่านหนาวเก้าสิบกว่าปี ท่านอุทิศชีวิต เพื่อชาติศาสนา เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ไม่หวั่นสักครั้ง
มนุษย์ของเราเนี่ยนะ ประกอบด้วยกาย้
สู ปัญหา
กับจิต เข้าใจ
น้อยใหญ่ได้ดังนั้น หลายครั้งหลายคน หลายคนไม่เข้าใจ ท่านทำอะไร ยิ่ง ปานนั้น สร้างวัดโรงเรียนนับแล้วเป็นพัน สร้างคนให้ดีนั้น ทำได้อย่างไร โอ้ หลวงพ่อวิริยัง สอนสมาธิดัง ทั้งเทศและไทย สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพหล่อล้อมใจ เพียรหวังให้ทุกคน มีเมตตาต่อกัน ลูกศิษย์ทั้งหลายซาบซึ้งหัวใจ ขอเธอทูลไว้ บูชาชั่วชีวัน ทุกโศกโรคภัย อย่าได้พัวพัน ให้หลวงพ่อนั้น สุขสันต์ตลอดไป โอ้
ผมชื่อเด็กชายเอเดน ปัญหาครับ
ชื่อเด็กชายอาวิทย์ บุญครับ เด็กหญิงธีรธราถาวรค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์อนันตศรี
ก่อนที่จะมาเรียนความรู้สึกเป็นยังไงลูก
คิดว่าน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
ไม่สนุก
ไม่สนุก
ไม่สนุก แล้วพอลูกได้เข้ามาเรียนความรู้สึกของลูกเป็นยังไงลูก
สนุกค่ะ
สนุกจริงไหม
ขอขอบคุณคุณครูที่มาสอนด้วยค่ะ ขอขอขอบคุณที่ให้ความรู้พวกหนูหนูค่ะ
ซาบซึ้งหัวใจ ขอเธอทูลไว้ บูชาชั่วชีวัน ทุกโศกโรคภัย อย่าได้พัวพัน ให้หลวงพ่อนั้น สุขสันต์ตลอดไป ทุกโศกโรคภัย อย่าได้พัวพัน ให้หลวงพ่อนั้น สุขสันต์นิรันดร